นะฮะอันนี้คือคันพร้อมขายนะ นี่สังเกตนะครับ คันพวกนี้นะฮะมันจะงอได้เยอะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคันคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คันคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต่างกับคันที่ผสมไฟเบอร์กาไฟนะครับตัวนี้นะครับอันนี้คันคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะฮะอันนี้ weight นี้ถ้าเป็นปลาช่อนขนาดนี้นะหายากนะครับ นะฮะที่จะยก นะฮะ เดี๋ยวนะฮะผม อันนี้ผมมั่นใจผมไม่ใส่หมวกกันน็อกดีกว่านะ
กลัวหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยว ขออนุญาตเขย่าก่อนหักเหมือนกันนะครับแต่ต้องเขย่าแรง นะฮะผมมั่นใจว่าหักนะครับ อ่ะมั่นใจว่าหักนะครับ สองขวด ดูนะฮะองศาเท่านี้ถ้าเป็นคัน เอ้ยไม่ใช่ องศาขนาดนี้ถ้าเป็นคันที่ไม่ใช่คาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะไปแล้วนะครับน่าจะไปแล้วนะใช่ไหมบด คันแรกนี่เป็นผสมนี้ไปแล้วนะครับ อ่ะผมจะเขย่าให้หักแล้วกันนะฮะอยากทดสอบว่ามันหักยังไงนะฮะ
ไม่หักหรอก โอ้
ดีดไหม โอ้ ยอม เดี๋ยวนะ อันนี้คือคัน ZADIS STICK นะครับคันที่ เราพร้อมที่จำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็ นะฮะสำหรับนะนะที่สงสัยมาคอมเมนต์มาว่าคันนี้เป็นปลาย solid ไหม ไม่มีส่วนผสมของพวกคันตันหรือว่าคัน solid หรือว่า blank solid นะฮะปลายนี่คือเป็นคาร์บอนหมดทั้ง ตั้งแต่ตูดยันหัวนะฮะเป็นคัน คาร์บอนหมดเลยนะฮะเป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วทีนี้ จุดประสงค์ที่เราขายไม่แพงก็คือ นะฮะอ่าเน้นเลยนะฮะลูกค้าถามมาเยอะว่าทำไมมันขายถูกกว่าคันไทยอื่นนะฮะ ก็คือ อุปกรณ์ชุดแต่งนะฮะดูนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็น foregrip เป็นแบบธรรมดา ด้ามนะฮะยางธรรมดานะฮะ แหวนเหวินก็ธรรมดาหมดแล้วก็วงไกด์ก็เป็นเซรามิกทั่วไปนะครับ นะซึ่ง ชุดแต่งมัน drop ลงนะฮะ คันจะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับชุดแต่งด้วยนะฮะแต่ blank นี่เรา blank เพิ่งค้นพบนะฮะว่ามันเหนียวขนาดนี้นะครับก็คือเอามาต้อนรับสำหรับมือใหม่นะฮะงบน้อยหรือว่าเท่านี้ก็พอ เข้าใจนะฮะสามอย่างนะฮะ มือใหม่หัดตกปลานะฮะ งบน้อยนะฮะแล้วก็สาม เท่านี้กูก็พออะไรประมาณนี้นะครับสามารถจัดได้เลยนะฮะคัน ZADIS STICK นะครับเอาให้หักครับ มันไม่หักสักทีครับ อ่ะองศา นะฮะแล้วก็โยน นะฮะ ดูครับ องศาเยอะกว่าเพื่อนนะครับ นะฮะ ว้าไม่หัก พอ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปวัดว่าเวลาวัดปลานี่มันจะได้แบบ ส่วนมากคันที่หักไม่หักเนี่ย นะฮะเอาส่วนตัวผมนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการวัดนะครับ เวลาวัดแล้วปลามันวิ่งออกมันสวนกันมันจะหักช่วงนี้นะครับส่วนมากถ้าผมยกอย่างนี้ไม่ค่อยหักนะฮะ ยกปลาขึ้นเรือไม่หักนะครับเพราะว่าถ้าจะหักจริงๆที่ผมประสบการณ์ผมเนี่ย สิบยี่สิบปีที่เคยตกปลามาก็คือเวลาสวนแรงๆนะฮะปลาก็ออกมันก็แรงอยู่นะแล้วก็สวนอย่างเงี้ยแล้วก็สายใหญ่ๆสายไม่แมทอย่างเงี้ยส่วนมากจะเปี้ยตอนที่หักโอเคเราไปทดสอบตอนวัดกันครับโอเคครับ